ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
<coughs> มีอะไรอื่นไหม
เอาสีอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้
สีดำสีดำนี่ วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่แดงวันนี้
ก็สำหรับเพื่อนพี่น้องชาว LIKE สาระที่ติดต่อ Facebook กับ YouTube นะฮะช่วงนี้ช่วงของฝาก LIKE สาระ
ช่วงตัวมันจะใหญ่กว่านะ
ก็ตอนนี้ผมมาดูชุดเอี้ยมขอดูชุดเอี้ยมของคุณต่อย ชุดเอี้ยมฮะ มันก็จะช่วยทำให้คุณไม่เปียกด้วยป้องกันกระแสไฟฟ้าใต้น้ำด้วย นะครับป้องกันสัตว์ร้าย ตัวเล็กๆได้ด้วย
ไฟดูดด้วยครับไฟดูด
แต่รู้สึกว่ากันจระเข้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาซื้อตัว700 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเจอพี่ๆทีมเนี้ย ดูข้างทางเพื่อนๆน่าจะเห็นตัว 3,500 2,500 ไม่รู้เอาอะไรคิดกันอ่ะ คุณว่า คนมีตังค์ซื้อไอ้อย่างเงี้ย 3,500 เนี่ยคนรวยคนจน
โอ้คนรวยแล้วครับตอนนี้คนมีตังค์ก็หนีไปต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
คนมีตังค์ใครคนมีตังค์ใครมาเดินลุยน้ำกัน ก็มีแต่คนชนชั้นกลางกับคนแบบ ทำงานใช่ไหม แล้วใครจะมีตังค์ซื้อ 3,500 เอาอะไรคิด
ตังค์มีพี่แต่ซื้อไปแล้วไม่มีอะไรจะกินแล้ว
ไร้ไง ไร้สาระไงแต่ไร้ไงไร้ไม่มีสาระ <laughs> กลวงมาก
ตัวใหญ่น่าใส่มาก
อย่างนี้ครับดีครับแนะนำเพื่อนๆก็มาที่ตรงงามวงวานนะครับซอย
ซอย 25 ซอยไขแสง
25ก็เรียกว่าซอยไขแสงนะครับ
เข้ามาที่ซอย 11
ตรงเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับอยู่ที่แยก11นะครับจุดสังเกตก็จะมีร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายยานะครับ
ใช่ครับอยู่ติดกันกับร้านขายยา
อยู่ติดกับร้านขายยาถัดมาก็จะมาเจอมีเรือขายนะครับมีชุดเอี้ยมขายตัว700 บาทอย่างเงี้ยประชาชนต้องไปใช้ได้แล้วผมว่ามันก็ดีถือว่าช่วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ใช่ตัว 3,500 ตัว 2,000 ไม่รู้เอาคิด
700
ไร้สาระ โอเคครับก็ ย้ำครับตัว700 บาทฮะวันนี้ผมมาซื้อ3ตัวเพื่อออกพื้นที่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ซอยงามวงวาน 25 ซอยไขแสงนะฮะตรงเข้ามาแยก11นะครับจุดสังเกตก็คือ
ซอยไขแสงครับ
ขวามือคุณจะเจอก่อนถึงซอยแยก11เนี่ยจะเจอร้านขายยาก่อนถัดมาตรงหน้าแยก11เลยก็จะมีร้านขายของชำนะครับติดร้านของชำจะเป็นร้านขายยาติดร้านขายยาก็จะเป็นร้านที่เพื่อนๆพี่ๆน้องชาวจิตอาสาหรือใครก็ตามที่ต้องการชุดเอี้ยมตัว700 บาทสามารถมาซื้อได้ดีๆเหนียวเหนียว
ไปได้
ของดีของดีของดี
มีเรือด้วย2,400ถูกมาก
โอเคครับฝากไว้แล้วกัน